กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาว Trading Card Game นะครับผมวันนี้เลแม็กเกม TCG นะครับกลับมาพร้อมกับการ์ดเกมที่เป็นต้นฉบับสุดยอดอีกแล้วนะฮะต้นฉบับในเรื่องราคาแพงเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับนี่ครับผม Magic the Gathering ครับ ชุดที่เขาเรียกว่าหนึ่งใน Eternal นะหนึ่งในชุดอมตะนะฮะอมตะ ตลอดการใช้ได้ตลอดไปหรือเปล่า เข้านัก Commander และ Modern นะฮะ กับ Modern Horizon 3 นะครับผมกลับมาขูดตังพี่น้องกันอีกแล้วนะครับด้วยราคากล่องละ 14,000 ถึง 15,000 บาทกับ collector 12ซอง โอ้โห เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ12ซองนี้ทำให้เรารอดปลอดภัยหรือเปล่านะฮะหรือว่าโดนเฉ่งออกนอกบ้านนะฮะ ชาว อะไรนะชาวพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลายนะครับผม จะเปิดกล่องนี้ก็ เก็บบิลเก็บเบ็ดเสร็จดีๆให้อย่าให้ไปค้นเจอในเสื้อนะครับ ค้นเจอในเสื้อนี้น่าจะไม่รอดแน่นอนนะฮะ ยกเว้นว่าเปิดได้ดีๆแล้วค่อยเอาใบเสร็จใบขาย ไปให้ภรรยาดูไปให้ผบ.ดูเนาะโอเค นี่นะครับผม12ซอง12ซองแบบไม่มี box topper ด้วยไม่มีอะไรเลยเงียบๆเจ๋งๆนะเนี่ยสับกันดีกว่า12ซองนะฮะถ้าชอบใจนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่องเรื่องแม็กเกมแอน tcg นะครับได้มาเกลือแทนคุณให้ดูกันแบบนี้ เรื่อยๆนะครับผม ก็จะมีบล็อกนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอีกบล็อกหนึ่งที่เป็นไลฟ์นะครับผม น่าจะ ไลฟ์ก่อนนะฮะนี้ลงทีหลัง โอเค ปกติแล้วนี้ซองละ 1,200 นะฮะ 1,200 ถึง 1,300 บาทนะฮะใครอยากจะลองเสี่ยงโชคครับแบบ1ซองลองหาตามร้านการ์ดใกล้บ้านท่านนะครับผม local game store ทั้งหลายนะฮะที่เป็นWPN หรือ Wizard Play Network นะครับผมโอเคมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ <laughs> ซองสุดยอดของเรานะฮะ Modern Horizon 3 ครับผมมา ซองที่1ครับผม โอเค วันนี้ขอใช้กรรไกรนะไม่ฉีก กลัวการ์ดฉีกนะฮะ โอเคมาโอเค เราจะลุ้นไปหรือว่าจะไปเลยดีเนาะไปเลยดีกว่าเนาะค่อยๆดูไปแล้วกันนะฮะโอเค Void Poucher ฟอยหมดเลยแน่นอนตามภาษาของ collector นะ ปึ๊บมาเข้าสู่ rare แล้วครับก็จะเป็นต่อไปจะเป็นช่อง retro มา retro ไม่ใช่ยังเป็น rare Snow Cover Waste นะฮะ มา นี่ครับที่เป็น retro foil นะฮะโอเคแล้วก็ไปต่อไปจะเป็น rare แล้วนะครับผมโอ้โห Emerald Medallion นะฮะ ฟอยนะฮะ ไปต่อ rare ใบที่2อันนี้อยู่ในไอ Commander เนาะ Commander slot แล้วก็ rare อะไรเนี่ย Agent มีออยนะฮะ ไปต่อดีกว่า แล้วก็เป็น อึบ Fury ช่อง retro เป็น Fury นะฮะ Fury แล้วก็ rare โอ้โห เจ็ตนะฮะ Medallion แดง Medallion ดำนะฮะ เป็น foil บล็อกนี้มาเป็น Medallion 2ใบนะครับ Medallion ดำนะโอ้โห ลูกตา ควักลูกตามาให้เธอดู เอ๊ะไม่ใช่ ไม่ควักหัวใจสิเอ๊ะ โอเค เราแยก foil full art ไว้ตรงนี้นะฮะ ค่อยๆเสพไปนะครับ อันนี้ ค่อยๆเสพนะ ไม่เป็นไรใช่ไหมค่อยๆเสพค่อยๆอยู่ด้วยกันก่อนเนาะ <laughs> โอเค เราได้ Medallion 2ใบ Mystic นะฮะ Mystic ได้เป็น Fury นะครับ มา Fury 1ใบนะฮะ โอเค มาในช่อง Commander ในช่องอะไรครับผม โอเค ไปเราแยกแบบนี้ดีกว่า จะให้ชัดเจน ไปต่อครับผมซองที่2โอ้โห เปิดหนึ่งซองเท่ากับโปเกมอน1บล็อกเลยนะ <laughs> โอ้โห โปเกมอน1บล็อก ตลิ่งชันกี่บล็อก <laughs> สุดจริง มา ต่อกันเลยครับผมกับซองที่2แล้วนะ โรซัส เอลซี่นะครับ ก๊อปปี้ ใช้ เวฟเบเกอร์ land ชุดนี้ land ก็สวยนะ เป็น นะ โอ้โห นี่ อันนี้ใช่ไหม เอ็มลากู ใช่หรือเปล่า เอ็มลากู เอ็มลากู แล้วก็เนียวดาว แล้วก็ช่องต่อไปเป็น Galvanic Discharge จ่าย1ยิง3นะฮะ <laughs> แล้วก็ rare เป็น แฟร์ฟอร์ติจูดครับผม แฟร์ขาว แฟร์ขาวฟอย แล้วก็ rare อันนี้ช่อง Commander อีกแล้ว ไปต่อ rare อีกใบเป็น อ่านหน่อยสิ ชิวเจนเจอร์ ชิวเจนจ้านะครับ <laughs> ชิวเจนก้า โอเค นี่เป็นบัตรประชาชน สีม่วงสวยงาม rare อีกแล้วครับ โอลิมแชนนะครับ โอลิมแชน โอลิมแชน แบบ frame break ไม่ foil frame break หลุดออกมานอกกรอบนะฮะ แล้วก็เป็นไบประชิดแฟนทอม retro foil ไปเราไปต่ออีกอ่ะไปต่อดีกว่า ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดนะฮะ ขออนุญาตใส่ซอง เดี๋ยวจะ เกิด damage <laughs> ปึ๊บโอเค ก็ชุดนี้ก็ เหมือนจะตก ซองละ2ฟอยล์ใช่ไหมเอ่ย ซองละ2ฟอยล์ ฟอยล์ rare เนาะตอนนี้เรา mythic 12ซอง mythic ได้ใบเดียวนะตอนนี้นะฮะ fetch land ยังไม่ออกนะครับออก Medallion มา2ใบ Medallion 2ใบ ลองข้ามเลยสิอ่ะ ซองนี้ลองข้ามเลยเป็นไงเอ่ยลองเท่นเลยปึ๊บ เอาชัด Vertex Piece of Titania Foil แล้วก็แร่ อันนี้ต้องแยกเนาะใช้ <laughs> อะไรเงี้ย Fanatic of Lonas เป็นฟอยล์ธรรมดาแล้วก็ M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  เป็นอ๋อ M Mythic แปว M ไอ้นี่ Commander Mythic Commander แล้วก็ไปต่อ M อีกใบ M อีกใบเป็น Ugin Binding ครับ Flame Break นะฮะ Ugin Binding Flame Break แล้วก็ต่อมาเป็น M ไหม M อีกไหม M อีกไหม M อีกไหมโอ้โหกับปะ กับปะหมดใจเลย กับปะครับผมเป็นใบหนึ่งเป็นคราวนี้เป็น M foil เป็นทามิโยะ Flame Break โอ้โหทามิโยะ Flame Break นะฮะทามิโยะ สวยจัง ไม่ใช่ texture นะแต่สวยมากเลย ดูมันจะมี2หน้าด้วยนะ2หน้า ทามิโยะนะฮะโอ้เนี่ยดูดิ งามมากเอ้ยนี่มัน texture นี่นะเอ้า texture foil นี่นะโอ้โห <laughs> นี่มัน texture นี่นะทำไม texture ทางฝั่งนี้ไม่ค่อยมีแต่ฝั่งนี้เยอะคือ มันจะเป็นลายลายอ้าว texture foil ครับ ใช่ไหมเอ่ยโอ้ ทามิโยะ texture foil ดีใจดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห แต่สวยมากเลยสวยจริง โอ้โห texture foil นะครับเนี่ย ใส่ซองก่อนอึ๊บ โอเคนี่ ทามิโยะ texture foil แปลว ทำไมเสียงแปลวล่ะ <laughs> โอเคมันก็โอเคใช่ไหม ก็ mythic เนาะ mythic ทามิโยะมา ก็เป็นยูจินไบดิ้งซองนี้ได้ mythic 3ใบนะ ยูจินไบดิ้งแล้วก็มีนี่ด้วย <laughs> ลิซ่าเดอะเลนเลสครับ ลิซ่า ลิซ่าไม่ใช่ลิซ่าดิซ่า ไทซ่า ก็3ซองแล้วนะฮะยังไม่เห็น fetch land เลยนะครับ fetch land อยู่ไหนชุดนี้มี fetch land ไม่ใช่เหรอ fetch land หรือไม่ต้องออกก็ได้อะไรอย่างงี้ถูกเกินเหรอ ไปต่อครับเอื้อ เมื่อกี้ผลงานดีงั้นเราไปอย่างนี้เลยมุมนี้ เพน Evolution Witness Vector for แล้วก็เป็นแรของ six six ที่6นะฮะ แรอีกแล้วครับผม Area Commander นะ Exterminator Magma แรครับผม นี่ไงแลนดำแต่ไม่ใช่เฟดนะ แล้วก็เป็นคูโด Retro Flame ต่อ แรเป็นครับ fetch land มาแล้วนะครับ Windswept Heath foil full art นะฮะ ฟลิป โอเคใส่ deck ไดโนเสาร์ดีกว่า ฟลิปโอเค fetch land แล้วมา fetch land 1ใบนะครับผมจาก4ซองแล้วนะตอนนี้4ซองได้ fetch land ใบเดียวนะครับแต่เรามี Texture Foil Mystic 1ใบ เป็นทามิโยะนะครับผม น้องทามิโยะมาแล้ว นี่ทามิโยะ มาไปซองต่อไปดีกว่าซองที่5นะครับผม โอ้โห5แล้ว ครึ่งทางแล้วนะเนี่ย ปึ๊บมา เราตัดนี้เลยแล้วกันครึ่งบล็อกครึ่งเกาะครึ่งซองไปเลย มาโอ้ เกมหลุด Snow Cover Wave Foil นะครับ แล้วก็มาเป็นแร่แฟร์ดินายนะครับเราได้แฟร์ขาวแฟร์ฟ้าเรียบร้อย ตอนนี้นะครับแร่ไปแล้ว แล้วเนี่ย Bismuth ไมเลนเดอร์ แร่อีกไปแล้วครับผม โอเค Detective Phoenix แร่อุ้ยหลุดมือ Party Treasure แล้วก็เป็นเอ้า Retro Flame น้องแมว Retro Flame foil น้องแมวนะครับ Ocelot Prime เอ้ย น้องเก่งมากด้วยนะแต่ว่าจะได้ใช้ราคาจะลงไหมหรือราคาจะขึ้นไหมต้องรอดู นะครับว่ามันจะเข้าหาที่เข้าได้หรือเปล่านะ หาเด็กลงหาที่เข้าได้ไหมเนาะขอให้เข้าได้ดีจะได้มีราคาขายเล่นเอ๊ะยังไง ซองที่6ครับซองที่6มาซองที่6เหลือตอนนี้ซองที่6แล้วครึ่งทางเรียบร้อยครึ่งทางเรียบร้อยนะฮะน่าจะจบประมาณครึ่งชั่วโมงพอดี นะฮะ ค่อยๆค่อยๆดูเหมือนเปิดเองค่อยๆเปิดชิวๆดีกว่านะ มา จะได้เป็นการตัดสินใจนะว่า เอ๊ะเราควรจะไปดึงเดียวๆหรือเปล่านะ ดึงเดียวๆก็อาจจะดีนะบางที ปุ๊บได้นี่มาเลยนะ Texture Foil ก็แจ่มเลยฮะ New Elemental Blast นะฮะ แล้วก็เป็นแรนะครับ Faren Soul Trader นะครับ ไปต่อไปเป็นแรอีกแล้วนะครับ โอเค มี Commander ครับผม Buster Hub แรอีกแล้วครับ อ้าว Medallion ดำ มาเบิ้ลแบบนี้ <laughs> ซะอย่างนั้น อันนี้เป็นไม่ฟอยแทนนะฮะ แล้วก็เป็น Psychic Frog นะฮะ Psychic Frog Psychic Frog อันต่อมาเป็นแร่ Pollute Delta foil full art สบายแล้วผมใส่ deck 2ใบแล้ว ไม่ได้ขายแน่แล้วดูทรงแล้ว Pollute Delta foil full art ได้ fetch land 2ใบแล้ว foil full art 2ใบ เผื่อ collector นะฮะ ราคาไม่เกี่ยวสวยหรือเปล่าเฉยๆใช่ไหมแป้ว ไม่น่าใช่นะทุกคนอยากได้ความคุ้มค่านะ <laughs> ต้องลองจิ้มดูนะฮะ บางทีจิ้มแยกอาจจะคุ้มกว่าซื้อกล่องก็ได้นะ แต่ถ้าซื้อกล่องแล้วเราจะได้ Fluster Storm นะ เป็น buy box นะ Fluster Storm Foil นะครับ Retro เป็น buy box ด้วย โอ้ จริงๆซื้อบล็อกก็จะคุ้มตรง คราวนี้ซื้อบล็อกคุ้มต้องมี buy box ดีๆนั่นแหละเนาะ โอเค Forest Guard ธาตุเวียน เอ้ย สวยจัง <laughs> สวยจัง กรอบเก่านี้สวยจัง โอ้ยแรง Party Treasure อีกใบละ แล้วก็เป็นห้อง Commander Mystic เป็นดิซ่า ก็ดิซ่า2ใบรวด บัตรประชาชนกับธรรมดา ฟอย แอะ แร่ครับผม Guide of Soul อึ๊บ Treasure อีกแล้ว Treasure เยอะมาก <laughs> มาทุกเฟรม แล้วก็แลเป็น อะไรเนี่ย Chthonian Nightmare คอตเนียน คาทเนียน ชิทเนียน ช็อตเนียน <laughs> สักอย่าง Nightmare ลงมาได้ Energy 3 Pay X Energy แล้ว Sacrifice Creature Return Nightmare Foil แป๊ว Treasure มาบานบาน Treasure เต็มไปหมด ใส่ซองฟอยก่อน ตอนนี้ Mythic ก็เงียบนะครับไม่ค่อยออก เพิ่งออกมา 1 2 3 4 5 6 ใบ เป็น Commander สัก2ช่อง เอ๊ะจะดีไหมเนี่ย Commander 2ช่อง Commander 2ช่องนะเป็น Mythic ใบเดียวกันด้วยนะฮะ ก็คือ บัตรประชาชนของดิซ่าแล้วก็ดิซ่า full แบบ full art เนาะ โอเคตอนนี้เราได้ Mythic 1 Mythic 4 5 6 นะฮะ Buffet Land 2ใบนะฮะ Medallion 3ใบ เมเลียน3ใบนะครับ เป็นเจ็ต2ใบ เจ็ต full art กับเจ็ต อะไรนะ เจ็ต full art กับเจ็ต full art foil น่าวางไว้คู่กัน โอเค ไปต่อดีกว่านะฮะ อีก5ซองอ่ะ อีก5ซองเท่านั้นนะฮะ อีก5ซองเท่านั้นนะครับ แล้วเดี๋ยว ในการตัดต่อแล้วน่าจะเห็นราคาแหละ ราคาวันที่แกะ รวมให้ว่าดูว่ามันรอดหรือเปล่านะ จากกล่องละ 15,000 เนี่ยนะ 14,000 15,000 เนี่ย หวังว่ารอดเนาะ หวังว่ารอดแล้วกัน หวังว่ารอดทุกคนจะได้มีแรงใจไปเปิดกันใช่ไหม เทอร์สไป แล้วก็แร่ Thief of Exit อะไร Existence แร่อีกแล้วครับ Horizon of Progress เป็น Commander แร่ Monumental Henge เอ็มเป็นอึ๊บอาจานี่ อาจานี่ full art แบบ flip ด้วย อาจานี่แล้วก็เป็น โอ้โห กิลเด็กปลอม เอ๊ะ กิลเด็กปลอมนะฮะ กิลเด็กปลอม กิลเด็กสำหรับคนรุ่นใหม่ กิลเด็กสำหรับคนรุ่นใหม่นะ PCG นั่นเอง อาจารย์นี่ อาจารย์นี่ไม่ไหนดีอาจารย์นี่ไม่นี่ โอเค อาจารย์นี่ อ๋อ คับแคบเหลือเกินนะกล้องวันนี้ <laughs> เหลืออีก 4 ซองนะฮะ ตอนนี้ 4 ซองกับ fetch land 2 ใบนะครับ แล้วก็ ทามิโย ทามิโยออกมาแล้ว1ตัว เป็นทามิโย texture foil มั้ง <laughs> มัน texture foil ข้างเดียวไม่รู้ ชึบ แรครับผม ที่เป็น Safekeeper แรอีกแล้ว Sunken Place Commander แรโอ้ย น้องหมา คอกี วิเลียคอกี แรอีกใบหนึ่งครับ Power Balance นะ Flame Break ใช่ไหมอย่างนี้ Flame Break ก็ แร่ฟอย เอื้อ <laughs> Monument เห็น ฟอย ฟูอาร์ต แมว เหลืออีก3ซองครับ <laughs> 3ซองเราลุ้นอะไรได้บ้าง Mythic เพิ่ม fetch land เพิ่ม ถูกไหม ตอนแกะเรายังไม่ได้รวมราคา ฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่า จะรอดหรือเปล่า แต่เรามี เอ็ดฟอย 1ใบ เอ้ย ไม่ใช่ texture foil 1ใบก็ อาจจะช่วยได้นะ แต่เรายังไม่มีแบบของแบบ แล้วก็วาน เอลเดซี่สักตัวยังไม่ออกเลยนะเนี่ย เอลเดซี่แบบ mythic อ่ะ โอ้โห M เป็น Phyrexian Tower นะครับโอ้โห Mythic ออกเป็น Phyrexian Tower นะครับฟอยนะฮะธรรมดานะธรรมดาด้วยธรรมดาธรรมดาด้วยโอ้โห Challenger ได้อีกใบครับกิกนะพี่กิ๊กพี่กิ๊ก อ๋อคลิกบัตรประชาชนคลิกนะฮะ ก็อึ๊บ Recruiter อุ้ยไว้ไหนดีไว้ไหนดีไว้ไหนดีงงงงง โอ้โห Recruiter of the Guard Mythic นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งขอ Mythic ได้ไหม Mythic foil Mythic เป็น Mythic 3ใบรวดนะบัตรประชาชนนะฮะบัตรประชาชนของเฮอริแกสนะเฮอริแกส เฮอริแกส เฮอริแกส ใส่ซองให้เขาหน่อยนะฮะ โอ้ Mythic 3ใบนะซองนี้ ขอให้มาแบบมาเรื่อยๆนะสามซองสุดท้ายนะมาเรื่อยๆนะฮะ สองซองสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ค่อยเหมือนจะไม่เหมือนจะไม่ค่อยมีซองแบบแบบ รู้สึกแบบเปิดมาแล้วเอื้อไปเลยอะไรอย่างนี้เนาะ มีแบบอุ้ยอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีอะไรอย่างนี้ อาจจะจิ้มแบบซองเดียวคุ้มอยู่นะอย่างนี้นะ ใช่ไหม โอเคมา Forest ครับ <laughs> Joyce Awake เนี่ยสวยจริง M อะไรวะเนี่ย อันนะ M อีกแล้ว M M รัวๆ M แบบ M M M อีกแล้วอุ้มมาทำสองใบทำไม โอ้โหมากันคู่อะไรอย่างเงี้ย สมัครงานนะบัตรประชาชน2ใบ M อีกไหม M อีกไหม M อีกดิอุ้ยโอ้โห M 4ใบโอ้ยซอ M 4ใบหลักวานด้วยโอ้โห M อีกใบไหม M อีกไหมโอ้โหไม่ใช่ M ครับผม เป็นบัตรประชาชนของนาดูนะฮะ เราได้หลักวานด้วย1ใบนะโอ้โหนี่ M 4ใบแล้วก็พอเป็นนาดูนะครับผม น่าดูจริงๆเลยซองเนี้ย <laughs> ลากวาน Mythic ได้เป็นลากวานอีกตัวนึงอ่ะโอเค Esper Sentinel อยู่ไหนเนี่ยขอ Esper Sentinel ด้วย ซองสุดท้ายแล้วซองสุดท้ายแล้ว ซองสุดท้ายแล้วนะฮะ ซองสุดท้ายแล้วครับ M เยอะอยู่นะ Mythic นี่ก็น่าจะ12 13ใบแล้ว12แล้วมั้งรู้สึกเดี๋ยวลอง summary ท้ายคลิปอีกทีรวมท้ายคลิปอีกทีนะอ่ะซองสุดท้ายมา ซองสุดท้ายแล้วนะครับซองสุดท้าย ซองสุดท้ายใจเรียบร่มอาจจะเป็นซองที่ดีที่สุดหรือซองที่แย่ที่สุดนะฮะ คิดว่าอย่างไร คุ้มไหมก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าบล็อกนี้10,000กว่าบาท 15,000เนี่ย คุ้มหรือเปล่า คนเล่นน่าจะรู้ว่าคุ้มไม่คุ้มเนาะ ลงได้ทั้ง Commander ทั้ง Modern อยู่แล้วเนาะ Internal Format เนาะ จึ๊บ แต่การ์ดมันสวยนะฮะชุดนี้นะฮะเหมาะสะสมอยู่แล้วนะฮะไปต่อแรเป็นเอลเดซี่ ไลเบเกอร์ แรเอลเนี่ยเอลมารัว Overload เอลซี่ Overload ไปต่อแรกแล้วโอ้นี่ไง fetch land ไปที่3นะครับ ฮีทอีกใบนะฮีทอีกใบ ฮีทอีกใบแล้วก็ rare ก็เป็นเผ่า Stand นะครับ เผ่า Stand กันที่เป็นคราวนี้ก็4ใบแล้วฝัด แล้วก็ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายใบสุดท้าย rare เป็นเอื้อ เรียบร้อยนะครับ <laughs> เอ็ดฟอย เอ็ดฟอย คนกินเหล็กนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูสรุปท้ายคลิปกันเถอะนะว่าเราได้ Mythic กี่ใบนะครับ แล้วก็ fetch land กี่ใบนะครับกับชุดนี้นะฮะแล้วก็รวมราคาไว้อีกทีนึงมา ไปกันเลย โอเคครับ และนี่ก็คือผลประกอบการของเราในบล็อกนี้นะครับ โอ้ย อันนี้เราก็เช็คราคาให้เลยบอสน่าจะขึ้นตรงนี้แหละนี่อ่ะตรงนี้นะราคาแป๊บเข้ามานี่นะ ราคาโดยรวมก็ วันที่ถ่ายเช็คราคานิดนึงดูแล้วน่าจะรอดแน่นอนนะครับ แล้วมาดูท้ายคลิปเนี่ยว่ารอดไม่รอดนะครับ โอเคนี่นะฮะวันนี้เราได้ fetch land 4ใบนะ Mythic 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10 10แล้วไหนอีกเหมือนจะมี 11 12 13 14 และ Mythic 14 ใบนะครับผม fetch land 10 ใบ Mythic 14 ใบนะครับผมแล้วก็ได้ texture foil texture foil เป็นทามิโยะ1ตัวนะ texture foil นะราคาไม่เท่าไหร่แต่ โอเคครับมันสวยจริงๆครับ <laughs> สวยจริงๆนะเนี่ยดูดิเห็นไหมโอเคแล้วล่ะ แล้วก็ได้ Medallion 3ใบนะครับผมเจน Medallion 2ใบแล้วก็ Medallion เขียวนะ โอเค มีนาดูด้วยมีนาดูด้วย ตอนแรกนี้ก็ไม่มีราคานะครับ ราคาตึงมากนะฮะโอ้โห มีคนสแกนมาเพิ่มนะฮะราคานี้ก็ตึงเหมือนกันนะฮะโอ้โห อะไรอะไรต่างๆนี้สักอย่าง Nightmare นะฮะ โอเค น่าจะรอด100%แล้วแหละโอเคงั้น ถ้าเกิดชอบใจนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้เร็วแม็กเกม tcg นะฮะได้มาระเบิดบล็อกแบบนี้นะครับ เกลือหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะจะได้ดูกันต่อไปนะครับผมโอเคนะฮะสวัสดีครับผม ทำโยฟอยครับทำโยฟอยทำโยว่ะทำโยว่ะแต่เราไม่มีเดซี่จริงๆด้วยนะเศร้าจัง